สาม สามเลยเขานี่สามคู่โอ้โห นัวบอกเลยนัวโอ้โหนัวแล้ว โหดจัดครับโอ้โหสี่ โหดเลยเขานี่ ซัดกันแล้วโอ้โห กรรมการกรรมการจะมาแยกหรือเปล่า ล่างเวทีล่างเวที ล่างเวทีเอาซัดกันแล้วเอา ปืด เอา เอาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเอาไอ้ตัวนี้บอกให้มาแยกแยกแยกโอ้โหมาแยกเลยเอาเขานี่นัวแล้วก็ นัวอีกแล้วโอ้โห ถนนนักสู้ ถนนนักสู้เอาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้นั่นเจออีกแล้ว เจออีกแล้วซัดกันอีกแล้วเอานัวเขานี่ โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นยกพวกยกพวกใส่กันซะแล้ว วัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น วัยรุ่นแล้วโอ้โห โอ้ครับอันนี้มันมวยปั้มนี่หว่า โอ้ครับ